สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับ
เอา
อีแม่แตนมาจ้ามื้อนี้อยู่บอระบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ
นี่แม่แตนมาแม่แตนมา วันนี้วันพักค่ะใกล้บ้านสารคาม
ลำ
ใกล้บ้าน
สอดแจ้งเด้อมื้อนี้โต้ลมหนาวนำกัน
ใช่ มากลมแล้วกัน
<laughs> ยังไฟเช็ดตาเอีย
ลมลงอีกลมลงอีก
มามาพี่น้องมา
เอา
<laughs>
บ้านนี่กินอยู่
บ้านเฮาบ้านเฮาหัวก็หนาวบ่แม่นหรือหนาวได้จักมื้อแล้ว
บ่หนาวเมื่อวานนี่ล่ะ
มันหนาว
หนาวเมื่อวานคือกัน
มันหนาวพร้อมกันกับเฮานั่นแหล้ว
โอ้
มันก็หนาวพร้อมกัน
ครับ
แต่ว่าไคอยู่เด้มื้อนี้บ่ลมมื้อวานนี่โอ้ยลมแบบ
เออมื้อนี้ลมยามเว้นลมบ่ได้มื้อนี้อยู่บ้าน
มื้อนี้อีแม่แตนมาโต้ลมหนาวน้ำกันเอามาที่บ้านแต่แต่อุ่นติแม่
แต่ว่ามื้อวานนี่ลมบักคัก <laughs>
ตัวนี้
หนาวนำกัน
เออนั่นล่ะโต้ลมหนาวอ่ะมานอนโต้ลมหนาวไง
ฮะ เออ
นอนเท่านี้แหละ
เปลี่ยนบรรยากาศ
<laughs> มานอน
ก็เปลี่ยนบรรยากาศทันที
มานอนเทิงรถค่ะเอ้ย มาพี่น้องมามื้อนี้อยู่บรบือเด้อจ้า บ้านหัวหนองอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม
เอามื้อนี้ก็ฮอดเถิงนี่
ฮะ
ฮอดเถิงคะ
<laughs>
ฮอดเถิง
บรรยากาศดีๆสนามเป็นสนามหญ้าเนี่ยพี่น้อง พร้อมทำการแสดงสามทุ่มนะคะ
โอ้ยมื้อนี้มารับ
เออ
ไข่อ้อยจับแถมมาหนาแล้วแต่งหน้าแล้ว
เออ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  แป้งเนี่ยว่าซั่น <laughs> มาเด้อมาเด้อ
แม่ฮ้องบ่แม่มื้อนี้แม่ฮ้องบ่ทาแป้งแล้ว
อ๋อง บ้า
ฮ้องบ่
เต็ม
ลองจากก่อนดู
เต็มตาเลย
ลองจากก่อนดูเป็นขวัญหูขวัญตาแก่ลูกๆดู
อ่า
ให้ซะเถอะ
ว้า
<laughs> คือว่าจังซั่น
ให้ให้ซะพะนะ
เออให้ให้ซะ
<laughs>
บ่อย่าให้คันให้นะลูกเต้าสิให้นำสิมาให้หยังก็ต้องพาลูกลำตัว
อย่าให้อย่าบ่จังว่าจะให้ว่า
มุนออกหรอก
โอละน้อถ้ามันสิให้ก่อน
เอ้ย <laughs> ยังอากาศเย็นอยู่
อากาศนั่งเย็น
อืม เอ้ยอีแม่มามื้อนี้ขวัญกำลังใจลูกๆเต้าๆ
เอาอันเสียมาส่งเพิ่น
อืม
เสียเพิ่นสั่งไปมาส่งเพิ่นแล้วบัดนี้
อ่า
จักหน่อยก็สิเมียแล้ว
เอาคือสิเมีย
บ่ได้อยู่บ่
มัดเนาะ
ไว้แท้
ได้อยู่ดึก
คือสิเมียไว้
<laughs> มันหนาวหั้นแหล้ว
มันหอหนาว
เอออ้าวๆ <laughs>
แม่แม่มากับไผนี่ผู้ใดพามา
กับน้องมัด
น้องมาด
กับแฟนมันแล้วก็แม่รัดื
อ ม
ก็
มาเบิดสุคนต่อกัน
แม่รัดก็มานำกัน
มาเบิดเฮียนเลย
อืม
ยังแต่ปิด
วันนี้มาเบิดเฮียนมาซาน
มามามาพี่น้องอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับแล้วพี่น้อง
บ่ได้บ่ได้อยู่ดึกมันหนาว
พุ่นละ คอนเสิร์ตแล้ว เบิ่งเจ้าฉากสองฉากก็กลับ มันก็บ่ไกลดอกว่าล่ะ
อา เบิ่งลำจักฉากสองฉากติ <laughs> ก็ดึกอยู่แล้วเบิ่งลำฉากสองฉาก <laughs> เอาพี่น้องมาเด้อมาเด้อสามทุ่มจนฮอดสอดแจ้งจ้า <laughs>